จู่ๆ ก็เกิดมีเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนทำลายความวังเวงมาจากทุกสารทิศ ไม่ใช่เสียงเดียวเพศเดียวแต่มาหลายเสียง มันดังก้องเข้าไปในจิตวิญญาณของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ จากนั้น ยังปรากฏร่างของวิญญาณ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ จะพามารับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวตำนานทหารผี ทหารไทยในสมัยสงครามอินโดจีน ซึ่งถูกเกจิเรียกวิญญาณให้มาช่วยรบ ในสงครามเวียดนามผบ.ทหารเวียดนามเหนือได้ส่งใบปลิวนี้เพื่อเป็นคำเตือนให้กับทหารเวียดนามเหนือและฝ่ายพันธมิตรคือเวียดกงและเวียดมิน ถ้าหากปะทะกับกองกำลังที่ไม่ปรากฏฝ่ายให้พวกทหารพึงระลึกเอาไว้ว่า หนึ่ง ถ้าหากปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้วหยุดยิงเป็นระยะระยะและมีปืนใหญ่ยิงสนับสนุนมา นั่นคือทหารอเมริกัน สอง ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้วหมอบหรือคลานต่ำ นั่นคือทหารเวียดนามใต้ สาม ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้วอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหว นั่นคือทหารลาว สี่ ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้วไม่มีปืนใหญ่หรือนกยักษ์ซึ่งก็คือเครื่องบินมาสนับสนุนไม่รู้จักหยุดยิงไม่รู้จักหมอบไม่รู้จักคลาน ไม่รู้จักถอย เอาแต่วิ่งเข้าใส่ บางรายยิงไม่ตาย บางรายยิงไม่เข้า จงระวังไว้ นั่นคือทหารไทยณฐานที่มั่นทหารเสือพรานของไทยแห่งหนึ่งที่เวียดนามใต้ จำชื่อฐานไม่ได้นะครับ ทหารเวียดนามเหนือพยายามตีฐานนี้หลายสิบครั้งแต่ก็ไม่แตก จึงได้ส่งกองพันกล้าตายที่ยี่สิบเอ็ด ให้มาตี ซึ่งเป็นกองพันเดียวของทหารเวียดนามเหนือ ที่ไม่เคยพ่ายแพ้ต่อกองกำลังใดๆ ทั้งอเมริกันและเวียดนามใต้ และกองพันนี้ ขึ้นชื่อที่สุด ด้านความโหดร้ายและการทารุณกรรมเชลยโดยวิธีรูเล็ตโดยวิธีนี้จะเป็นการนำกระสุนหนึ่งนัด ใส่ลงไปในลูกโม่ แล้วผลัดกันยิง จนเป็นที่กล่าวขานกันทั่ว เช้าวันหนึ่ง อากาศแจ่มใส ทหารเวียดนามเหนือกองพันกล้าตายที่ ยี่สิบเอ็ด จำนวน หกร้อย นาย ได้เข้าตีฐานที่มั่นทหารไทย โดยทหารไทยมิได้ตั้งตัวเลย ทหารไทยมีกำลังเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย เห็นได้ชัดว่ากำลังถูกรุมแบบ ห้าต่อหนึ่ง ปะทะกันนานกว่าหนึ่งชั่วโมง ทหารเวียดนามเหนือก็แตกพ่ายไป ผลจากการสู้รบ ทหารฝ่ายข้าศึก ตายทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบสาม ศพ และบาดเจ็บสาหัสจนไม่สามารถหนีได้อีก สิบหก นาย ฝ่ายเราตายเพียงหนึ่งศพ และบาดเจ็บเล็กน้อยอีก ห้า นาย การประทะกันครั้งนี้เป็นที่กล่าวขวัญไปทั่ว จนผบ.ทหารเวียดนามใต้ และทหารอเมริกัน ประกาศทางวิทยุ สดุดีวีรกรรมของทหารไทยครั้งนี้ หนึ่งอาทิตย์ต่อมา ผู้บังคับกองพันกล้าตายที่ ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนาม ยิงตัวตายในบังเกอร์ เพื่อหนีความอับอาย ส่วนทางด้านนายทหารเสือพรานไทย ก็ได้รับเหรียญกล้าหาญ สามสิบห้า นาย เราคนรุ่นหลัง ขอน้อมคารวะทหารกล้าไทยที่ปกปักรักษาแผ่นดินไทย ให้เราอยู่ทุกวันนี้ ทหารไทยในยุคสงครามอินโดจีน ได้แสดงให้ทหารฝรั่งเห็นปาฏิหาริย์ในหลายสมรภูมิ ตัวอย่างหนึ่ง ผมขอคัดบทความจากอาจารย์วรุณี พิทักษินากร จากหนังสือพิมพ์เสรีชัย แอล เอ ยู เอส เอ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ บทความเรื่อง อยู่ยงคงกระพัน โดยอาจารย์วรุณี พิทักษินากร ตำนานทหารผี ทหารไทยในสมัยสงครามอินโดจีน เกจิเรียกวิญญาณให้มาช่วยรบ เวทมนต์คาถา การปลุกเสก อยู่ยงคงกระพัน เครื่องรางของขลัง มีมานานพร้อมๆกับความเชื่อเก่าๆของผู้เฒ่าผู้แก่ สมัยนี้ยังมีอยู่มาก เรามาดูกันดีกว่า เขาใช้วิธีใดทำให้อำนาจพุทธคุณ หรือเครื่องรางของขลังต่างๆ ทำงานได้ ใครที่ไม่เคยเชื่อเรื่องอย่างนี้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เพราะในอดีตการจากเวทมนต์คาถา เครื่องรางของขลัง เคยกู้ชาติปกป้องบ้านเมืองมาแล้ว จากสงครามอินโดจีน ที่กล่าวไปแล้วข้างต้น ขอให้เปิดใจรับฟัง โดยไม่งมงายเหมือนกบในกะลาครอบ การรู้ไว บางทีอาจจะป้องกันตัวเองได้บ้าง พิธีปลุกเสกระดับเซียน จากสี่หลวงพ่อดัง ที่ทำให้ชนะศึกอินโดจีนนั้น เกิดอะไรขึ้นขณะทำพิธี ฟังแล้วขนลุกไม่รู้ล้ม ทำให้เป็นที่กล่าวขานกันต่อมาอีกนาน ในสมัยสงครามเกาหลี ทหารไทยที่พกพระพิมพ์ของหลวงพ่อแฉ่งไม่ว่าจะเป็นปางใด พิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ ต่างอยู่ยงคงกระพันรอดตายกันมาทุกคน รวมทั้งบรรดาอัศวินแหวนเพชรหรือพวกนายตำรวจในยุคนั้น ต่างก็มีพระนางพญาของหลวงพ่อแฉ่งกันทั่ว ยุคนั้นบรรดาอัศวินต่างมีชื่อเสียงมาก โจรผู้ร้ายทั้งในเขตนครบาลหรือภูธร ต่างหัวหดเงียบกริบและถูกฆ่าตัดตอนเก็บกันระนาวจากบรรดาอัศวินแหวนเพชรทั้งหลาย เป็นยุคที่ตำรวจเฟื่องฟูมากๆพิธีปลุกเสกระดับชาติได้ทำกันที่วัดบวรนิเวศวิหาร โดยเริ่มพิธีตั้งแต่อาทิตย์อัสดง จนถึงรุ่งอรุณของวันใหม่ เป็นพิธีที่ใหญ่โตมโหฬารยิ่งกว่าการปลุกเสกครั้งใดๆ ท่ามกลางเหล่าทหารหาญที่คอยป้องกันอยู่รอบนอกไม่ให้ผู้ใดมารบกวนสมาธิของเกจิอาจารย์ทั้งสี่ ภายในห้ามออกภายนอกห้ามเข้ากันเลยทีเดียว ภายในวัด เมื่อพลบค่ำจึงมีแต่ความวิเวกวังเวงของบรรยากาศ ทำให้ทหารทุกคนทั้งรอบนอกและในตัววัด ตื่นตัวกลัวกันตลอดคืน ก็ใครเล่าจะกล้าหลับตานอนในบรรยากาศแบบนั้น เหตุการณ์ปกติ ไปเรื่อยจนถึงย่างรุ่งเช้าของรุ่นอรุณอีกวันหนึ่ง ทุกคนที่อยู่ในพิธีต่างสะดุ้งกันสุดตัวแล้วพยายามระงับความตื่นเต้นประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเก็บซุ้มเสียงกันไว้อย่างมิดชิด มีอาการขนลุกขนพองเห่อซาขึ้นมาตามแขนขาไปจรดต้นคอกันทั่วทั่วหน้า อย่างช่วยไม่ได้ ระงับไม่อยู่ ที่ท่ามกลางความเงียบสงัดปราศจากแม้แต่เสียงแมลงกลางคืนที่เงียบมาตลอดคืนแล้ว จู่ๆ ก็เกิดมีเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนทำลายความวังเวงมาจากทุกสารทิศ ไม่ใช่เสียงเดียวเพศเดียวแต่มาหลายเสียง มันดังก้องเข้าไปในจิตวิญญาณของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ จากนั้น ยังปรากฏร่างของวิญญาณ ที่มาทั้งในรูปผู้คน เงา มามากมายจนนับไม่ได้ เป็นร้อยเป็นพัน เดินบ้างวิ่งบ้าง มีมาไม่ขาดสายในบริเวณวัด พร้อมทั้งเสียงกรีดร้องที่ยังดังกันอยู่ต่อเนื่อง กับปรากฏการณ์หมอกควันพวยพุ่งออกมาจากรอบๆอุโบสถ ชวนให้พยานสายตาในวันนั้นหนาวเย็นวูบวาบกันไปจนถึงตับไตไส้พุง แม้จะเป็นเหล่าทหารกล้าก็เถอะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการปลุกเสกนี้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทุกคนที่อยู่บริเวณนั้น ให้เป็นที่โจทย์ขานกันมาหลายยุคหลายสมัย คงไม่มีครั้งใดจะแรงและทรงอานุภาพเท่า จวบจนถึงยุคปัจจุบัน การปลุกเสกใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมง โดยพระทั้งสี่รูปจะนั่งนิ่งอยู่ในท่าเดิม ไม่ขยับเขยื้อน การรวมพลังจิตให้มีอานุภาพที่แกร่กล้า แล้วรวมเพ่งไปที่ผ้าประเจียดที่วางอยู่บนพานทอง เพื่อให้ได้ผลเต็มร้อย หลังจากเสร็จพิธี หลวงพ่อทั้งสี่จึงมอบผ้าประเจียดให้กับพลตรีหลวงเกรียงศักดิ์พิชิต เพื่อนำไปใช้ปกป้องทหารในสงครามต่อไป ก่อนนำออกแจกจ่าย ยังมีการทดลองความอยู่ยงคงกระพัน โดยการนำผ้าประเจียดไปลองยิงดู ซึ่งถ้าไม่ได้ผล หลวงพ่อทั้งสี่รูป ท่านจะทำพิธีให้ใหม่ แต่ปรากฏว่างานแรกครั้งเดียว ขลังทันใดใช้ได้ทันที เครื่องรางของขลังจากการปลุกเสก ทำให้ทหารไทยชนะสงครามอินโดจีน กับถูกตราหน้าว่าเป็นทหารผี อันนี้พิสูจน์กันชัดๆอีกอย่างของคลื่นพลังจิตที่รวมกันเข้าจากเกจิอาจารย์ทั้งสี่ การผสมธาตุซึ่งจะประกอบเป็นเครื่องรางของขลังนั้น ต้องผสมให้ถูกต้อง จึงจะใช้เป็นสื่อเพื่อบรรจุพลังปราณหรือพลังจิตของผู้ปลุกเสก เพื่อให้ปลุกเสกได้เต็มที่ หากผสมธาตุผิด ส่วนพลังปราณจะลดหย่อนลง พลังนี้ท่านเปรียบเสมือนพลังแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งมีอยู่แล้วในตัวเราทุกคน เราขอแนะนำให้ตรวจหาพลังนี้ได้เองจากการทำสมาธิ เพื่อการเข้าถึงขั้นหนึ่ง แล้วจะมีความรู้สึกว่ามีพลังงานบางอย่างวิ่งผ่านไปตามหน้าขา ไหล่ แขน บางที่มาในรูปแบบของความร้อนวิ่งไปทั่วร่างกาย ทางฮินดูเรียกว่า กุนดาลินี หรือพลังปราณนั่นเอง หลักการใช้คลื่นหรือพลังจิตนี้ ผู้ที่จะทำเครื่องรางของขลังได้ ต้องฝึกจิตจนถึงองค์ญาณสมาบัติเสียก่อน จิตจึงจะมีพลังงานและสามารถรวบรวมพลังนี้บรรจุลงในสิ่งใดได้ พลังที่บรรจุนี้จะต้องแบ่งสายปราณให้ถูกต้อง ด้วยการใช้วิชาลึกลับอันเป็นต้นสูตร โดยเฉพาะเป็นแหล่งกำเนิดให้เกิดพลังขึ้นได้อย่างหนึ่งเช่น ของขลังที่จะใช้เกี่ยวกับการป้องกันอันตราย ใช้วิชายูเลกูรบัตประกอบกับวิชาอิลมู หรือใช้วิชาสังกะลัมประกอบกันสองอัน หรือจะใช้เพียงวิชาอิลมูประกอบเวทมนต์ก็ได้ ชื่อวิชาเหล่านี้เป็นของพวกโยคีสมัยเก่า แต่ถ้าใครเรียนถึงวิชาเรยูกุรบัตหรือสังกลัม เครื่องรางของขลังจะให้พลังงานสูง ในสมัยสงครามอินโดจีน ในช่วงที่กำลังร้อนระอุ ทหารไทยถูกประณามว่าเป็นทหารผี เพราะว่าเหตุอันใดเรามาดูกัน กับใครอยู่เบื้องหลัง บทต่อจากนี้ที่เกี่ยวข้องกันอย่างช่วยไม่ได้ คืออยู่ยงคงกระพัน ตอนนั้นทหารไทยมีหน้าที่ต้องบุกเข้ายึดเมืองศรีโสพลให้ได้ แต่ไม่ใช่ของง่ายเลย เพราะฝ่ายตรงข้ามคือทหารยวนกับทหารโมร็อกโก ซึ่งมีมากกว่า อุปกรณ์การฆ่าทันสมัยกว่า แน่นอนกำลังใจก็ย่อมดีกว่า รวมถึงความชัดเจนในการเชือด การปาด คล่องตัวกว่า เรียกว่าเคี่ยวรากดินกันทุกคน เพราะเหตุนี้ทหารไทยจึงมองหาทางออก มองหาสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ คือความเหนียวแบบไร้เทียมทาน หรืออยู่ยงคงกระพัน ดังนั้นวันบุกเข้าจู่โจม จึงเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นคือ เมื่อวันที่ทหารไทยบุกศรีโสพลนั้น ทหารยวนกับมอร็อกโก ต่างสาดกระสุนมาดุจห่าฝน แต่หาได้ระคายเคืองผิวทหารไทยอย่างไรไม่ ไม่ว่าจะยิง จะแทง ฟัน เชือด ปาด เด็ด หรือดึงทหารไทย อย่างไรก็ไม่มีผู้ใดเลือดตกยางออกมาสักหยด ทหารต่างชาติเหล่านั้น ไม่เคยเชื่อหรือรับรู้ในเรื่องวิชาอาคมเวทมนต์คาถา ตอนนั้นรู้อย่างเดียวว่า ทหารไทยฆ่าไม่ตาย กับที่เหลือตัวใครตัวมัน หมดกำลังใจที่จะต่อสู้ยึดพื้นที่เอาไว้ได้ เพราะถูกฆ่าอยู่ฝ่ายเดียว เห็นไพร่พลล้มตายเกลื่อน จึงพากันทิ้งเมืองเอาตัวรอด งานนี้ทหารยวนกับมอร็อกโก ถูกจับได้อย่างมากมาย พร้อมทั้งอาวุธปืนเป็นจำนวนมาก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากอานุภาพของผ้าประเจียด ที่สี่หลวงพ่อทำการปลุกเสกให้ไปแจกทหารที่ออกรบ ข่าวการชนะศึกของทหารไทย ข่าวการยิงไม่เข้า แทงไม่เข้า ไม่ระคายเคืองผิว กับการอยู่ยงคงกระพันของเหล่าทหารกล้า ทำให้สี่เซียน ดังไปเจ็ดย่านน้ำ หลวงพ่อทั้งสี่ได้แก่ หลวงพ่อชวน โอภาสี หลวงพ่อแฉ่ง วัดบางพัง หลวงพ่อจาด และหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก และนี่ก็คือเรื่องราวของตำนานทหารผี ทหารไทยในสมัยสงครามอินโดจีน